दुर्गा लक्ष्मी सरस्वती ऐश्वर्यम् Sweetie is ไม้ของเราเดี๋ยวก็จะได้บอกครูบาอาจารย์กันซะก่อนเนาะกระผมและคุณภระีรัตนไต่ทั้งคุณพระพุทธประธรรมประทรงคุณบิดาละามันดาครูอาจารย์เทศเทพาเสวดาทั้งหลายทุกสสานที่ทั้งสิบหกจันาสิบห้าจันดินไปถึงองค์อินองค์พรมเทพพิจาดาสุขราศี พระผู้องค์อิก็เล่มาแล้วทุกทุกภาษาย,ยาญไม่ว่าเป็นกุมารอุมารีหรือพระปูรสีแล้วทุกทุกภาษาญานขอ,ขอให้ท่านลงมาสู่สมคารเพื่อจะได้เริ่มพิธีต่อไป แต่วันนี้ก็เป็นวันดีเรื่องงานยามดีแล้วอมาแล้วเดี๋ยวท่านก็จะทำอะไรให้เป็นสิริมงคลต่อไปอ่ะตอนนี้ก็เดี๋ยวจะได้ทำน้ำมนต์กัน,น,ก,นก็ขอเชิญทุกภาษสายญาติสู่สังขานด้วยเถิพเดพระเจ้าค่ะ ติ๊กน่ะพ่อแก่เจ็บนะ Terima kasih telah menonton! ป่วยด้วยสีทำแสงสว่างป่วยข้ากลับดอกไม้ประทงน้ำมรกันเป็นคืรของคนป่ยก็ดอกเหลือกไม้ทำไรให้ก็ให้งาำมันโถมนงำาให้เจริญรุ่งเรืองเหมือนดอกเหลืองที่ทุโปร่งไปป่วยมามีแต่ความเจริญรุ่งเรืองร่ำรื่นแล้วก็ร่ำรวยต่อไปความถูกถูกน้ราหมณ์รุ่งปูรุ่งกระสือ บางทีท่านก็จะได้เปิดเปสีเปิดเปีต่อไปปูกผ้าทิปูกผ้าทิ์แล้วก็ทำพิธีมารทำให้ตาเด็กเขึ้น พระอาทิตย์้ก็เบิดไปสีปิดไปสีปวดกระตอบหลอกไม้แล้วต่อไปเป็นสูน่นาราช